โอ้ยพาขาวจะบ่เฮ้ย
หมูเดี๋ยวเราสิกินกับหยังแจ่วก็บ่มี
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อพี่น้องจ้า
มันซอยแจ่วจ้ะ
เอาอยู่ผ้านี่บ่มีบ่เห็นตัวแจก
บ่มีจ้ะ
เด้อ
ไปไปโอ้ย
กินข้าวพี่น้อง
มากินแบบ
เบิดแหละลูก มาดิปะลุง
ลืมซื้อ
สบายดีลุงป้า
ลืมซื้อน้ำเย็นขึ้นมา
ฮะ พอซิแกงเฮ็ดเบิดติ
เบิดแล้ว
อื้อหือมีแต่หมูกับหมู
มีหมูก็กินหมูไปเถอะ
มาร้อยมาสิป้อนข้าวมา
อยากกิน
มา กินยังสนุกละ
นี่ได้สิหล่อนี่นะ
กินสิดอกบ่
กินหลอดนั่นดิ
ฮะ
สบายดีพี่น้อง
เอาลูกอ่ะ แล้วเบิ่งลูกเห็นปลาดำ
ระเบ้า
ว่า
อันให้ไส้ในเด้อ
ไปนี่
บางไอ้ต้นก็ยังไง
ขอบ่วงเนี่ย
พี่ร้อยกระเสียงท่านนี่
อย่าว่าไอ้ต้นบางประดำ
มันบังไอ้ตูดประดำ กับบังไอ้ตูดจะบังมัน
สบายดีพี่น้องเอ้ย
เห็นเบิดบ่มัน
เนื้อมันอยู่จังสุก
ฮะ
เนื้อมันอยู่กับพี่แล้วนะ
อีหยัง
ปลาดำใหญ่ไหม ไหนปลาดำหนังเลยลูก
ป้ายังไง
กระซ่า
ปลาดำใหญ่ของพี่มัน เอาลูก อย่ากัดนะอย่ากัดนะ โอ้ย บ่ทันอยากกินข้าวเดี๋ยวนี้
กินยัง
เมื่อวานนี้ลมบ่ผ่านแม่นยุ
ล่มแล้ววันนี่หนาว ล่มแล้ว
ชิ้นทุ่งตีนจังนะ อุ้ย เปื่อนกันยามเพื่อน ตั้งสกปรกอะไรหรอ
อ้าว บวงบวง สบายดีพี่น้องมาได้กินข้าวพี่น้องลาบซอยป่า แล้วก็คั่วหมู
บ่ได้เฮ็ดเองนะ
บ่ได้เฮ็ดเอง เอากินหมูดีกว่าเพราะว่าลาบซอยปลามันดิบ
ดิบ
อิหยังเนี่ยบึมบัมบึมบัม แล้วก็เจลพี่น้อง
ย่างเจ้าเด้อ
ใช่
เจองานแล้วสิเลย
เจ้ากะ กินแล้วกะ บอกหมอดำมา
เป็นอะไร
ผู้เรือนไก่กัน
เอามือไหวในดำ
ห่อใจทง ห่อใจทงให้เต้งหน่อยเฮ้ย เต้งที่มากินอยู่เพื่อน
เฮือนติดกันนะ
เออกระลุมเพื่อนหมอดำมาเลย
เฮือนเอ้ยชะจ้อยนะ
อืม
อืม
ลูกเล่านะบอก อ๋อ
รถไฟ
เจ้า
ลุงฮิป
เขาก็เรียนออกเงิน
บ่ได้ว่าแต่เจ้าลอย เปิดกระห้อยคือกัน
พวกยังวะ อะไรคืออย่างเนี้ยนะ
เนาะ
เนี่ยอันนี้นะ
อืม
เอา คือน้ำโซ่
กินข้าวเด้อเฮ้ย
ของ
เออลุงมากินข้าวแล้ว
ของ
กินบ่กินแล้ว
ไหม ลอย
ไปค่ะแล้ว
เออลุงมากินข้าว
ทางเองบ่ได้กินข้าวดอกเอง
ขึ้นสมผัก ไปสายมันนี่ บอกให้เออลุงมากินข้าวไป
อีเอียงอีนกสั้นต่ำ อีนกสั้นต่ำนี่ ยังไปคือไปเทียงกับหมาอยู่ห้องน้ำวะ
อ้าว
น้องเขา
เนี่ยเข้ามา
เฮ็ดยังสอ
ลอยเข้ามา อิ่มแล้ว
จะเอางาน
กินตัวนี้ก่อนก็ได้นี่น้ำต้มคือกันนี่กวนหน่อยนะ
ถึงไปนอนอยู่เพื่อนเพื่อนประวัติลาบห่วยจ้ะ
มาแล้ว
เอา
หอดกับหอดลูกลงมา มาหลังกระส่วนเข้ามา
มาเมื่อไหร่
อิ่มแล้ว
เขาสิเลิกง่ายบ่
เนี่ยเอา เอาไอ้เจ๊ใช้ไป
ไปกลับมา ไปเบิ่งโหลด ซื้อโหลด
ไปบังโหลดบาทหนึ่ง สิไปกับเธอนะ
ทำไม
ใช่แล้ว
พอปาร์ตี้ก็มานำกันบ่นี่
มาจ้า
พี่น้องบอก
ว่า
คนจะไปเบิ่งรถจักรบอก
เสือกูจะใส่นอน
นี่คือวิโก้คอยาว
โอ้ยดูเสียงหมูไปจับมัน
โอ้ย ชื่อว่าเป็นหยังพี่โก้ก็ยาวก็มี
บอกไปหาหมอน่ะเป็นอะไร ฮะ
บอกลุงนะไหม
หมอได้ไหน
เอายา
คือยังอากาศเย็นเลยมันก็ไอ้
เมื่ออื่นลุงฮิปไป หาแม่วาสนา
เดี๋ยวศาสนาก็ไปหากินปลาถูก
อืม และนางน่ะสิไปน้ำนอนสองคืน
มาตะ
มาเลย
หากินกิน
กินข้าวกินข้าว
เดี๋ยวปลาเผาเฮ้ย
สบายดีป้าลุง
เอาเลย
อยากใครเป็นคนเผาหายว่าสนอน
เอามา
ตื่นมาปลา
อันนี้ครับเย็น
ดำคือหรือซุกแล้ว
เอาเบา
มาตัวกินเลย
เอาไปใช้เอา
จาน
ย่อย
ไปใช้
มาใส่
ไปใส่งัวบางทีมันย่อยเลย
เอาไปใช้
ไปจัดจานลูกอยู่เนาะ
บักงัวไว้นี่
ปลาไว้ฮะก็ยังเอาย่างไปอยู่
ลูก
อีเผือกเบิ้งเผือก นอนตากแดดดิ
คือว่าขึ้นมาเสียงในกินวะ มาตามอ่ะ
โอ้ย
กินหน่อยก็มาบอก
อยู่ข้างหน้าพุ่นน่ะ ตามก็มาอยู่
เข้าป่าซ้ายคือประมาณนี้นี่
แล้วถ้ากลับมาหอดเรียน
บางม่วงไพ่อามาตานี่นะ
ไปถามมาคนสิฮะ
มะม่วงพอน้องปาตี้ชื่อว่านนะฮะวะ
หมกงัวมาบอกกินหยังป๊อบจ้ะ
บ่ซื้อในออนไลน์บ่นี่นะ
บ่เสือในห้างของอะไรนะ
กินปุ๊บหนึ่ง
โลเท่าไรเลย
มา
สาม
โลละ 30,000
เอามาเป็นทงบ่
มามาเอามา
โอเค
กินไหม
เร็ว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 
หนูเนาะไปว่าไง
ไปเลยล่ะอิ่มล่ะ เข้ามาเข้ามา
เออ
อืม
มาได้ถือกันเลยแฮะ
ไปทำการปันเสี่ยว
อืม
มันประตอด
ชิมของปลาครับ
ชิมปลาเผาก่อน
ปลาเผากับบนหยาดหัวเชียงไข่บ่
ห่อนๆเลยได้นี่
แม่น
บ่หัวหยาดขี่กระบอกออก
อุ้ย อันนี้นะเขาเอิ้นปลาปิ้ง
ติดปะ
นี่แหล้วปลาเผาดำเปื่อย
ปลาเผาของแท้
อืม
เขาไม่ได้เห็นหวานบ่เคยมันเนี่ย
เผ็ด
เข้ม
นั่นน่ะนะมันตัวเจอ
น้ำเขาใกล้ๆนะ
โอ้ เกลือบ้านอันนี้เข้มเว้ย
เดี๋ยวว่าอะไรซุปเปอร์มาเห็นดิซุป
เมื่อมากเลย
ต้องไปเห็นได้อย่าให้เขาประกาศนะ
จะไปอยู่เลย
เองน่ะจะก็จะประกาศชื่อเลยเออ
อยากจะบอกประกาศชื่อเนาะ
พอว่าเองน่ะสิเลี้ยงงัว
อืม
พี่น้องเอ้ย ไผวันได้ก็ว่าลูกผู้ขาน่ะเลี้ยงงัว
อืม ยอม
อืมยอม
คมเนี่ย
น้ำเขามาลูกออกมาโอ้ย
พอว่างัวได้ลูกอันมันพะลูกมันพันหัน
คนสิกินข้าวนะโอ้ย
ยังปล่อยก็ได้
ยอม ยอมผิดยอมแม่น
เออไผมาได้ก็ว่าลูก
ผิดพลาดประกัน
ยอมอย่างเดียวฮะ
ยอมอย่างเดียวค่ะ
ลุงตัวลุง
อืม เออมังม่วงนะแซ่บอยู่ได้ สมภาคบ่นี่นะ
สมพัก
จะมัน ส่งจังที่ส่งเรื่องนะ
ปลาไม่สุกนะ
จะอยากได้เลย
เออ
ปลากระซังนะไม่สุก
จ้าสุกมันบ่สุก
บอกกันขั้นมังนาวได้นะซุป ขันจนเป็นแขนนะ
บ่มี
ท่านมากอก
มะนาวก็จะก็เอามาอยู่ก็จะมาน้ำลัง
อืม
สาคร มันกินข้าวอยู่บนนอยู่คุณนะเนาะ
จ้าโอ้ยกินกับเตงนี่แหละ
เรากินตำบักหุ่ง
โอ้มันซุปกับมันขึ้นแล้ว
กินน้อยเดียวแล้วมีแต่ย่างกับย่างกินน้ำปลาเผากินน้ำปลาเผา
โอ้ยว่าให้เขาตำหุงมาเพราะว่ากูไปนอนก่อน
ลุง
ผมไปกินน้ำขาว
ลุงเราตำบักหุ่งมาบัดแน่ไปลุงนอนเลย
กินน้ำเอิญปลาเผาอีกเลย
อืม
ลุงมีตำบักหุ่งมา
แต่ก็เลยอย่าจ้ะ เอามานะแม่บาบี้กินข้าว
เชื่อได้เราบ่อยากจะใช้เนาะ
กินข้าวเด้อ
มันเลยบ่หอมอ่ะ
บ่ได้คั่วเด้
เออ
เฮ้ยกินบ่ปลานี่
ไปนะแม่กินปลาเผา
อากาศร้อนนะหอมอย่างห่อขาวบาดนี้
ไปกินปลาเผานะ
นี่
เอากินเลยค่ะ
น่านะ
ข้านเขาอีกหน่อยมันหอมกินค่ะ
มื่นก็เตรียมงานบุญบานนะบ่อเนาะ
แมน มืออื่นเตรียมแล้วมืออื่นมืออื่นแม่นวุ่นบ้าน มืออื่นพากันเตรียมกัน
เจ๊บวนบ่ได้ห่อขนมบ่เนาะ
ห่ออยู่ปะห่ออยู่
อย่าดำเตรียมโลเฮา
ใส่มะพร้าวเด้อ
อืม โอ้ย
3-4เฮือนน่ะ3-4คืน
แม่นแล้ว เรียนหลานแล้วเป็นคนแรก
ไปอยู่เฮือนก่อนแม่นเขา
น่ะ ใกล้ล็อกกลุ่มเดียวกัน
ป้าเอ้ย พอน้องปาร์ตี้
เลย
กันป้าบ่ได้ไปกะห่อๆให้แน่ผากแน่เด้อ
อ๋อได้ได้ได้ป่ะ ได้ได้สบายมาก
ร้ายกะ กันเป็นสิ้นกะจะครึ่งโล
ปลา
อ่า
ฟังเลยพี่น้อง
เครื่องโล่ทั้งกระดูก
สิ้นพันเดียวเนาะซูอยากได้เครื่องโล
ไปละพี่น้องนะ
อัน ขั้นกระปุ้นกะเอาจักโล
พอกันขิมหนานอยู่ริมแห้งสุขุสุคนไปแล้วสบายด
ฝากกดติดตามและรับชมช่องบอตาหน่อยเด้อ
มีขอบีคุณน้ำครับบ่
มาก็มีไว้แต่บ้านเนาะ
คันเอากระปุ้น10
นี่
โลกะผากให้ป้าจัก 5โล
คันมีไฟนะไม่ขวยให้มันสุก
เออ